สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ เข้ามารับชมช่องเซียนซาอุพาโชคช่อง YouTube YouTube ลิซ่าก็เลี้ยว เวลาเราก็จะไปลงเลี้ยวตอนบนละบนละเพราะท่านลงดอกเดือนนี้ ไปทีละอย่างก่อน ตรงนั้นเป็นยางเตรียมพวกเขาเรา เอฟ ซี มาจดเอารถ ซีนะมาจดเอาเลย เอฟ ซี ให้ก่อน นั่งก็ง่วงนอนเด้ เอฟ ซี ยามมื้อคืนนี่เฮ็ดบ่ได้เลยเด้นะครับเป็นจังซี่ แล้วก็ยามมื้อเช้ามาเฮ็ดบ่ได้บัดนี้นี่ หมดเวลาเพราะว่ายามเช้าเฮาเฮ็ดงานเนาะชั่วสิแล้ว เราสิตื่นมาจังซี่บ้านเฮาสี่โมงเช้าแล้ว เฮามาลงบ่ทันแล้วออกบ่ทันเลยเลขออกก่อนบ่แล้วซ้ำ นี่ก็นั่งอัดนี่ บ่แล้วงานสิไปเข้าทางในพุ่นเด้นี่ในงาน อัดอยู่ใส่งานพุ่นบัดนี้ ทั่วทั้งพุ่นแล้วปุ๊บ ยามมื้อแลงเฮาก็มาอีกเด้มาเฮ็ดต่ออีกชุดหนึ่งอีกเด้ ยังอีกชุดใหญ่คือกันเด้ เตรียมสมุดปากกามาจด เอฟ ซี กับ หุ้น จีนเช้า วี ไอ พี เนาะ อ่ากับหุ้นจีนเช้าเนาะ เอาไปเล่นมักบ่หุ้นจีนบ่มาเข้ากับที่ลดแต้มลงนะ ลดกับมันเหลืออยู่หุ้นเดียวอย่างหุ้นนี้แค่อีเองเถอะ มันก็สิเหลือหุ้นนี้แค่อีมันก็สิเหลือกับลาวสตาร์ฮานอย ก็ลาวพัฒนาที่มันสิเหลือเนาะ ก็ลาวกาชาดลาวสามัคคี ลาวสามัคคีก็สิแล้วประมาณเพิ่นเลยที่ประมาณชั่วคืนนี้ก็ ตีสอง ส่วนสิเลิกงานมาเฮ็ดกันประมาณแล้วตีสองตีสองบ้านเฮาก็ หกโมงเช้าแล้วบ่ได้นอน นอนอีกจักหน่อยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นแล้วตีห้าแล้วเนาะ ทีนี้เขาตื่นตีสี่แล้วแขก ไปสวดมนต์เด้ แคปหน้าจอที่แคปหน้าจอเขาสามตัวจอไว้ให้แล้วนั่น เอื้อนนั่นละ มีสี่มีหนึ่งติดน้ำมันรถมือเอื้อนเนี่ย ไปบ่รอดดอก หุ้นจีนเนี่ยเอื้อนนี่แตกคักๆได้ สุดยอด เอฟ ซี เฮา จะเอากับเอา เตรียมสมุดปากกามาจด เอฟ ซี นี่อีกแผ่นหนึ่ง จะได้ออกแล้ว นั่งกับว่าบอกว่าง่วงนอน เอ้ยสิเปิดดนตรีใส่กะ พ่อสิเปิดว่ากระเทือน เอฟ ซี เห็นแล้วจดเอารถนั่นนะบ่หาแต่ไปเว้าดังดอก มักละใส่มันรถเปี้ยรถ สิลงไว้เด้อบาดนี้โชคดีน้ำกันเด้อโชคหมานทุกคนทุกคน อื่นเช้าก็รุ่นเลย สิบโมงเช้าก็ได้เงินแต่เช้าต้นโชคหมานสวัสดีครับผม